ทำไมคนที่เป็นโรคไตถึงคันคะและการคันนั้นจะหายคันได้ไหมโรคคันนั้นเนี่ยมันรุนแรงกับคนที่เป็นโรคไตไหมเรามาหาสาเหตุกันค่ะไม่ใช่โรคไตอย่างเดียวนะคะที่คันโรคเบาหวานก็สามารถคันได้ค่ะและอาการคันนั้นมันส่งผลต่อสภาพร่างกายส่งผลต่อสภาพจิตใจจิ๊ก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 อย่างเงี้ยหนึ่งการคันของผู้ป่วยโรคไตนั้นเนื่องจากต่อมเหงื่อมันลดลงและต่อมไขมันมันฝ่อ สาเหตุของโรคดังกล่าวที่ต่อมเหงื่อลดลงแล้วก็ต่อมไขมันมันฝ่อก็คือการกินยาขับปัสสาวะเราพบได้บ่อยถึง หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตฉุดความดันไม่อยู่แล้วมันก็จะคันอย่างเงี้ยเพราะว่าต่อมเหงื่อมันหายไปไขมันมันฝ่อและไม่มีการขับเหงื่อก็คือไม่สามารถขับทิ้งสารพิษออกจากร่างกายได้ขับได้แต่ปัสสาวะและอุจจาระเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าคนไข้โรคไตกินยาความดันคุณต้องระวังเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เป็นความดันคุณต้องระวังค่ะอนาคตต่อมเหงื่อคุณฝ่อแฟบเหี่ยวแล้วก็คุณก็จะมีผิวหนังที่เป็นขุยเกิดอาการคันและที่สำคัญที่สุดโรคไตมันจะมีสารตัวหนึ่งก็คือฟอสฟอรัสในเลือดเนี่ยมันสูงพอสูงปุ๊บเนี่ยแคลเซียมก็จะต่ำพอต่ำปุ๊บกระดูกก็จะเปราะบางเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเป็นโรคไตจะซีดเนื่องจากแคลเซียมมันต่ำก็ไม่สามารถผลิตไขกระดูกได้แล้วก็ต่อมหมวกไตมีหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดแดงเพราะฉะนั้นสองอย่างฝ่อแฟบเหี่ยว คนไข้โรคไตก็จะซีดเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกเลยการป้องกันคือหัวใจสำคัญ การฟอกไตเนี่ยไม่เพียงพอต่อการขับเอาสารพิษออกถึงคุณจะฟอกอาทิตย์ละสามครั้งอาทิตย์ละสองครั้งมันก็ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกเลยว่าห้าปัจจัยในการที่จะดูแลไตหนึ่งส่งเลือดไปเลี้ยงไตให้ดีที่สุดอันดับสองมีหน้าที่กรองหรือขจัดสารพิษออกให้หมดอันดับสามก็คือเราต้องดูแลเนื้อไตให้ดีที่สุดอันดับสี่ก็คือเราต้องดูแลระบบการไหลเวียนของไตอันดับห้าก็คือหลังจากที่มันออกจากไตแล้วต้องพยายามกรองเอาสารพิษออกให้มากที่สุดและกรองเอาของดีไปเพราะฉะนั้นคนโรคไตนอกจากจะซีดแล้วยังมีโปรตีนในปัสสาวะเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกได้เลยเห็นไหมคุณเพียงแค่กินยาความดันคุณก็คันระเบิดแล้วและที่สำคัญไปกว่านั้นระบบประสาทส่วนปลายผิดปกติเส้นประสาทไปเลี้ยงผิวหนังก็ผิดปกติมันจุกมันจิกมันคันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายชีวิตคุณลำบากค่ะสำหรับการที่เป็นโรคไตวันนี้นะคะใครที่กินยาความดันระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ดูแลตัวเองอาจารย์อยากจะให้ทุกคนปลอดภัยจากการเป็นไตค่ะและที่สำคัญที่สุดยืนอยู่ได้ กับโรคที่เป็นอยู่เอาสมุนไพรเข้าไปชดเชยทดแทนอาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีลองดูค่ะลองหาสมุนไพรที่ดีที่จะทำให้ไตคุณมีคุณภาพดีขึ้นคุณก็จะไม่เกิดอาการคันขยุกขยิกและสุดท้ายคุณก็อยู่กับโรคอย่างมีความสุข